ครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีภารกิจเร่งด่วนนะครับ ก็คือว่าผมจะต้องไปงานบวชของลูกศิษย์นะครับสองคนวันนี้ก็คือเจ้าเดียกับเจ้ากันนะครับ ก็ อายุเขาบวชพอดีนะครับสามสิบปี เพราะฉะนั้นลูกศิษย์สามสิบก็ไม่ต้องทายนะครับว่าคุณครูจะอายุเท่าไหร่นะครับ วันนี้งานบวชจัดขึ้นนะครับที่วัดโพธิ์นิ่มรัตารามนะครับ หรือวัดคลองขุดนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ติดกับคลองเปรมประชากรนะครับ ใกล้ๆกับ ทางรอยต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็คืออำเภอบางปะอินนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะไป เที่ยวชมนะครับวิวสองข้างทางแล้วก็บรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับผม เดินทางครับ
ถนนสายเล็กๆเส้นนี้นะครับคือถนนเลียบคลองสามนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่มีการจราจรคับคั่งยิ่งในเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะมีผู้คนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์เป็นจำนวนมากนะครับ ก็อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับ ตัดมานะครับก็จะเป็นถนนบางขันคลองหลวงนะครับเส้นนี้ก็จะไป ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตได้นะครับจากนั้นนะครับ เส้น เลียบคลองเปรมประชากรนะครับซึ่งเป็นถนนเส้นเล็กๆนะครับ สองข้างทางนะครับก็จะพบกับ บ้านเรือนนะครับสักพักหนึ่งนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่วัดโพธิ์นิ่มรัตารามหรือวัดคลองขุด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างตั้งแต่สมัย อยุธยาตอนปลายนะครับนี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับก็จะมีผู้คนนะครับมาทำบุญเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้เองนะครับ เข้าไปในงานนะครับก็จะได้ยินเสียงพระสวดก่อนเลย นะครับแล้วจากนั้นนะครับบรรยากาศภายในงานก็จะมีวงดนตรีนะครับตอนนี้ แขกนะครับก็ทยอยเข้ามาร่วมงาน นี่เป็นธรรมเนียมไทยนะครับที่เราจะต้องมีการเลี้ยงนะครับแขก ด้วย อาหารนะครับที่เรียกว่าโต๊ะจีนนะครับวันนี้ผมโชคดีที่ได้นั่งกับ ทาง พ่อนาคแม่นาค นะครับ ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศ นะครับ ที่เป็นกันเองวันนี้นะครับมางานบวชของลูกศิษย์ทั้งสองคน ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์รักเลยนะครับ ดนตรีก็ฟังเพราะนะครับเพลินๆบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ฝนตกด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นละอองฝนนะครับ มีทั้งเพลงรำวงเพลงยุค เก้าสิบ นะครับ บรรยากาศวันนี้เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศของการพบปะสังสรรค์กันนะครับ ระหว่างญาติพี่น้องคนรู้จัก นะครับที่จะมาแสดงความยินดีกับพ่อแม่นะครับของผู้ที่จะ บวชเป็นพระภิกษุนะครับ ซึ่งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาของเรานะครับให้ดำรงอยู่ต่อไปนะครับ ซึ่งวัดโพนิ่มหรือวัดคลองขุดนะครับก็เป็นวัดที่ผมค่อนข้างจะคุ้นชินนะครับ ทำบุญร่วมชาตินะครับถือเป็นอีกเพลงหนึ่งที่นิยมนำมาทำเป็นเพลงรำวงพื้นบ้านนะครับจังหวะสนุกสนุกนะครับวันนี้เราได้เห็นแดนเซอร์กิตติมศักดิ์นะครับด้านหน้าเวทีแล้วก็ตามโต๊ะต่างๆนะครับ และช่วงนี้นะครับถือเป็นอีกช่วงสำคัญที่พ่อนาคแม่นาคแฟนนาคจะได้นำพ่อนาคนะครับไปพบปะกับแขกที่มาร่วมงานนะครับซึ่ง แขกที่มาร่วมงานนะครับก็จะมีการมอบซองนะครับช่วยงานบวชแก่ทางเจ้าภาพแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับ ประเพณีบวชพระนะครับซึ่งสังคมไทยเรานะครับปฏิบัติกันมาแบบนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ลูกศิษย์ได้บวชในวันนี้และก่อนกลับนะครับ เรามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ วัดโพธินิมรตารามนะครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเขตชานเมืองที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่เหมาะที่ผมจะได้มาพบกับลูกศิษย์ ผู้ปกครองชุมชนและบรรดาแม่ยกนะครับคุ้มค่ามากๆเลยครับวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดกำลังใจนะครับในการทำงานแล้วก็ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับโอกาสหน้าถ้าได้มาเยี่ยมนะครับก็จะนำภาพสวยๆและบรรยากาศดีๆมาฝากทุกท่านนะครับสวัสดีครับ